เคยมีสักครั้งไหมคะที่ตาของคุณมองเห็นภาพข้างหน้าเป็นเงาดำๆ หรือบางครั้งอาจจะมองเห็นเป็นเส้นๆ คล้ายหยากไย่ สงสัยใช่ไหมคะว่านั่นเป็นเรื่องปกติของสายตาที่ทุกคนมองเห็น หรือว่าเป็นเพราะสายตาของเรากำลังจะเสื่อมกันแน่ ไปพบกับคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ
แสงเนี่ยจะผ่าน ผ่านเข้ามาในตานะครับ แล้วก็ตกที่จอประสาทตา ซึ่งจะผ่านวุ้นตาก่อน วุ้นตาเนี่ยมีลักษณะใส ไม่มีสีนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับนะค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อเดียวกันนะพออายุมากขึ้นเนี่ยวุ้นตาก็มีการเสื่อมตามอายุ นะครับ เกิดเป็นตะกอน ถ้ามีตะกอนเกิดขึ้นในวุ้นตาก็จะเกิดเป็นเงาทำให้เราเห็นเงาของวุ้นตานะครับ คราวนี้เวลาเรากรอกตาไปมาเนี่ยวุ้นตามันก็มีความหนืด วุ้นตาก็จะมีการเคลื่อนด้วยนะฮะ ก็จะเห็นว่าไอ้เงาตะกอนเนี่ยมันเคลื่อนได้ เราจะมองเห็นชัดขึ้นในสิ่งแวดล้อมที่มีความสว่างมากๆ หรือเวลาเรามองพื้นสีขาวๆเนี่ย พวกนี้ก็จะเห็นชัดขึ้นมา อาจจะเป็นจุดหรือเป็นเส้นคล้ายๆหยักไย่ก็ได้นะครับนะ จะไม่มีผลต่อสายตานะครับ นอกจากมันจะบังแล้วก็ทำให้เรารู้สึกรำคาญเวลาเรามองเห็นนะฮะ เป็นการเสื่อมของวุ้นตาเกิดขึ้นตามอายุ แต่ว่าในบางคนจะเกิดขึ้นเร็วนะฮะ อาจจะเกิดตั้งแต่ยังเด็ก จะพบบ่อยในคนที่มีสายตาสั้นมากๆนะครับ คนที่มีการอักเสบในตานะฮะ หรือโดนอุบัติเหตุบริเวณตา พวกนี้ก็จะมีการเสื่อมเร็วขึ้นนะครับ อาการสำคัญที่ที่ควรจะต้องมาพบจักษุแพทย์นะครับ ก็มีอยู่ สาม อาการหลักๆ ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่เห็นแสงแวบคล้ายๆกับแสงแฟลชเล็กๆในตานะครับ หรือว่าเห็นคล้ายๆกับฟ้าแลบนะ เป็นแสงฟ้าแลบในตาเล็กๆ ก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นเวลาอยู่ในที่ที่มืดๆนะครับ หรือว่าอยู่ตอนกลางคืนนะฮะ ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ เป็นอาการที่หนึ่ง อาการที่สองก็คือถ้าตะกอนในวุ้นตาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ปริมาณจำนวนเนี่ยมากขึ้นอย่างอย่างอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างแต่เดิมเนี่ยอาจจะเห็นแค่ สองสาม จุดนะฮะ แล้วอยู่ดีเปลี่ยนขึ้นมาเป็น สิบ จุดอย่างนี้ก็ควรจะพบจักษุแพทย์นะครับ อันที่สามเนี่ยถ้าวุ้นตาที่เสื่อมเนี่ยไปดึงจอประสาทตา แล้วก็ทำให้เกิดรูขึ้นที่จอประสาทตานะครับ ก็จะมีน้ำจากวุ้นตาเนี่ยลอดผ่านรูเข้าไปนะครับ แล้วก็ ดันจอประสาทตาขึ้นมา ก็คือจอประสาทตาลอก อันนี้ก็จะทำให้เห็นเป็นเงาดำใหญ่ๆนะครับ อาจจะมาบังด้านใดด้านหนึ่งของตาเรานะครับ อาจจะด้านขวาด้านซ้ายด้านล่างด้านบน แล้วแต่ก็เป็นอาการที่สามที่จะต้องมาพบจักษุแพทย์นะครับ
พรุ่งนี้วิทยาศาสตร์รอบตัวมีเรื่องสายตาของคนเราอ่อนเพลียได้จริงหรือเปล่ามาฝากกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันค่ะ